Gaming Notebook ราคาแสนเจ็ดเฮ้ยแสนเจ็ดเลยเหรอ มันจะดีแค่ไหน มันจะเจ๋งยังไง ตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ วิดีโอนี้เราจะพาไปดู Gaming Notebook ราคาแสนเจ็ดใช่ครับแสนเจ็ดหมื่นบาท โอ้โห ราคาโหดมาก แต่แน่นอนครับ ราคาขนาดนี้ของเขาต้องดีมาก ๆ แน่นอน ซึ่งเจ้านี่คือ เอ็ม เอส ไอ Titan จี ที เจ็ดสิบเจ็ด บรรดาเทพแห่งโน้ตบุ๊กทั้งปวงในปี สองพันยี่สิบสอง เลยก็ว่าได้สำหรับเจ้าตัวนี้เป็นเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับที่เร็วแรง เรียกว่าท้าชนกับ พี ซี ตั้งโต๊ะ gaming แบบหลักแสนได้สบายๆเลย เพราะว่าใส่สเปคมาแบบดุดันมากๆ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะฮะสำหรับเจ้ากล่องของเขานะครับอันนี้จะเป็นกล่องนอกนะให้ดูรหัสกันนิดนึงก่อนนะฮะนี่คือ Titan จี ที เจ็ดสิบเจ็ด สิบสอง ยู เอช เอช นะครับเจ็ดเนี่ยตรงนี้เจ็ด สองตัวตรงนี้นะครับไม่ใช่หวยนะฮะตรงนี้ระบุเอาไว้ว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับแล้วก็รหัสลงท้ายนะครับ สิบสอง ตรงนี้ สิบสอง หมายความว่าเป็น ซี พี ยู Intel Gen ใหม่เป็น Hybrid ซี พี ยู ด้วย และก็เป็นรหัส เอช เอ็กซ์ ตัวแรงที่สุดในบรรดา ซี พี ยู ทั้งปวงนะครับ ส่วน ยู เอช นี่ก็คือ ยู เอช ดี ครับ หมายความว่าหน้าจอที่เขาใส่มาเป็น โฟร์ เค Ultra เอช ดี ในรูปแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แค่สเปคแค่นี้ก็เดือดแล้วใช่ไหม การ์ดจอยังมาพร้อมกับการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ในรูปแบบ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ boost ได้แบบเร็วๆ แรงๆ สุดๆ ไปเลย สุดๆ ไปเลย เสียงเหนือกันเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันครับ แกะกล่องมาแล้วโห อลังการตั้งแต่กล่องเลยนะฮะสำหรับเจ้ากล่องของ Titan ตัวนี้ จี ที เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ กล่องมาในรูปแบบที่หรูหราทีเดียวแหละนะครับ เป็นกล่องโทนแบบเข้มนะครับ ตัดด้วยลวดลายของ เอ็ม เอส ไอ แล้วก็นี่ฮะ ชัดเจนมากมังกรนะฮะ แต่วันนี้ไม่ใช่มังกรแดงแล้ว เป็นมังกรดำดูดุนะครับ ดูเท่มากขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยแกะออกมาคุณก็จะเจอกับสรรพสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ด้านในโคตรเจ๋งนะครับ ตั้งแต่เจ้านี่แล้วฮะ เป็นตัว Lucky ครับ มังกรที่เป็นโลโก้ของ เอ็ม เอส ไอ มาในรูปแบบ figure ที่เป็นสีดำนะครับ เป็นเวอร์ชั่น Black โคตรเท่เลย เราจะแกะกล่องดูกันนะฮะ เพราะว่าเจ้า Lucky ที่เป็นพวงกุญแจ figure แบบนี้ เฮ้ย เท่เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ เอาไปห้อยกระโปรงกระเป๋ากันได้ โคตรเท่ มีในฝั่งของตัว ยู เอส บี Drive มาให้ด้วยนะครับ ความจุนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจที่ bundle มาให้นะฮะ สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับ ไม่ใช่แบบแถมฟิกกง figure มาแล้ว เอ้ย เราใช้ไม่ได้นี่ฮะ เป็นตัว Dual Drive นะครับ Flash Drive ในรูปแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบบ สามจุดสอง นะครับ เป็น โอ ที จี ด้วยดังนั้นใช้กับพวกสมาร์ทโฟนนะฮะ แล้วก็ตัว iPad ได้ด้วย โคตรดีแถมมาให้ความจุดีทีเดียวนะครับ ถัดมาด้านนี้เป็นเมาส์นะฮะ มีเมาส์มาให้ด้วยนะครับ เป็นเมาส์ของ เอ็ม เอส ไอ เองนะครับ เมาส์ตัวนี้ก็จะเป็นเมาส์สายรูแบบ อาร์ จี บี ที่แถมมาให้ด้วย หมายความว่าคุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ คุณพกโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปปุ๊บ คุณเอาเมาส์ตัวนี้เสียบปุ๊บใช้งานได้เลย ที่สำคัญที่สุดการพกพาของเขา ถึงแม้โน้ตบุ๊กมันจะใหญ่มันจะโตมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่เขามีกระเป๋ามาให้ที่สามารถใส่เจ้าโน้ตบุ๊กได้พอดีพอดีครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋า Titan Series นะครับ ก็จะเป็นลาย fade นะฮะ คล้ายๆกับมีดในตัว ซี เอส โก นะ มีดแบบ fade ใช่ไหม นี่เป็นโลโก้แบบ fade เช่นกันนะครับ กระเป๋าตัวนี้ก็จะพาคุณนะครับ พร้อมกับสัมภาระของโน้ตบุ๊กตัวนี้ น้ำหนัก สามจุดสาม กิโล ไว้ได้สบายๆนะครับ เอ๊ะ เหมาะกับการเดินทางมากนะครับ เพราะเป็นแบบสะท้อนแสงสวยงามทีเดียวนะครับ อ้อ กระเป๋าเท่ แล้วก็แน่นอนครับ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้เห็นกัน นี่ ฮัลโหล ไม่ ไม่ใช่โทรศัพท์นะ ไม่ใช่ก้อนอิฐแต่ประการใด นี่คือตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะฮะ จาก Delta นะครับ ในรูปแบบ สามร้อยสามสิบ วัตต์ ถามว่าทำไมถึงต้องให้ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ หรืออะแดปเตอร์แปลงไฟตัวนี้ใหญ่ขนาดนี้ฮะ คือต้องบอกว่าใหญ่ตามสเปคนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนใหญ่กว่านี้อีกนะ แต่นี่คือไซส์ที่เขาลดลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้แน่นอนครับ เมื่อกี้เราพูดถึงไป ซี พี ยู เป็น ไอ เก้า ใช่ไหม ที่เป็นรหัส เอช เอ็กซ์ แรงสุดๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์แบบไฮบริดนะฮะ การ์ดจอเองก็เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti แบบ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ด้วย แล้วไหนจะสเปคด้านอื่นๆอีกนะครับ ดังนั้นเครื่องแรงการจ่ายไฟก็ต้องแรงตามนะฮะ นี่คือตัวอะแดปเตอร์ และนะครับ เดี๋ยวจะขอ present เจ้านี้เลย นี่ฮะ และเขาก็อยู่ตรงนี้แล้วสำหรับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ จี ที เจ็ดสิบเจ็ด นี่ สิบสอง ยู เอช เอส ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ Titan นะฮะ เป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดของทาง เอ็ม เอส ไอ ในแง่ของประสิทธิภาพนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสาม กิโลกรัม แต่ ผมต้องขอชื่นชมก่อนนะ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากๆคือไททันในซีรีส์นี้ไม่ได้หนาไม่ได้เทอะทะแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำหนักเขาปาไปถึง สี่ กิโลกว่ากันเลยก็ตามทีนะฮะ แต่ตัวนี้เหลือแค่ สามจุดสาม กิโลแล้วที่สำคัญที่สุดดีไซน์ครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่บางกว่าเดิมนะ ถึงแม้จะเป็นดีไซน์ สิบเจ็ด นิ้วก็ตามแต่สังเกตดูได้ว่ามีความบางมากกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ยังคงอัดแน่นเอาไว้ทั้งในเรื่องของดีไซน์นะครับสำหรับดีไซน์ด้านหลังแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังตรงนี้เขาจะมีลวดลายมังกรนี่แต่มังกรไม่ได้มาแบบนี้ มาแบบเรียบๆธรรมดาธรรมดา มีไฟ อาร์ จี บี ยามเปิดเครื่อง ฝาหลังนะครับถูกออกแบบมาให้ในรูปแบบสปอร์ตทาง เอ็ม เอส ไอ นิยามว่าอารมณ์คล้ายๆกับฝาหลังรถซุปเปอร์คาร์นั่นเองนะฮะ บานพับนะครับเถิบเข้ามาตรงกลางตรงนี้ สอง จุดเป็นโครเมียมด้วย สวยสดงดงาม มีลูกเล่นนะครับ เท่จริงๆ ตรงนี้นูนขึ้นมาเข้ารับกับตัวเครื่องเลย แล้วก็ด้านนี้คล้ายๆกับ grille นะฮะ ถ้าเป็นรถรถหรูนะซุปเปอร์คาร์ก็จะเป็นอารมณ์แบบ บี เอ็ม ไหม คล้ายๆกับจมูกหมู บี เอ็ม ไหมอ่านี่ตรงนี้เป็น grille ออกมาตรงนี้นะครับ ไม่ได้ทำเอาเท่อย่างเดียวนะ ตรงนี้นะฮะยังช่วยในการระบายความร้อนได้ด้วย เฮ้ยเจ๋งอะด้านหลังของเขานะครับเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ค่อนข้างแปลกตาอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าไม่มีพอร์ตเชื่อมต่ออยู่ด้านหลัง เป็นช่องระบายความร้อนล้วนๆเลยนะฮะ เฮ้ยถือว่าดีนะ มันมีทั้งข้อดีและหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะฮะ ข้อดีคือการที่เอาแผงระบายความร้อนทั้งหมดแบบปล่อยลมออกแบบนี้เลย มันจะทำให้ตัวเครื่องเย็นนะครับ ระบายความร้อนของ ซี พี ยู การ์ดจอ แล้วก็ระบบตัวเครื่องได้ดีขึ้น แต่ข้อสังเกตก็คือพอร์ตด้านหลังจะหายไป ดังนั้นเขาต้องยัดพอร์ตไว้เต็มๆบริเวณด้านข้างแน่นอนนะครับอ่ะก่อนจะไปดูด้านข้างเรามาดูบริเวณฐานของตัวเครื่องกันนะครับ นี่คือฐานของตัวเครื่องเนาะมาในรูปแบบที่ค่อนข้างแปลกตา เพราะปกติแล้ว เอ็ม เอส ไอ เนี่ยโดยเฉพาะกับรุ่นท็อปจะมีความหนาเทอะทะใช่ไหมแต่ตัวนี้เพรียว slim ทันสมัยมากๆนะครับ เป็นฝาที่เกือบๆเรียบไปเลยนะครับ แต่ก็มีช่องระบายความร้อนแบบ อือหือ นี่ฮะ แบบนี้เลยคอยดูดลมเย็นเข้าไปแล้วเป่าไล่ลมร้อนออกบริเวณด้านหลัง แล้วก็แน่นอนมีด้านข้างด้วยนะครับ ชุดระบายความร้อนของเขาชื่อว่า Cooler Boost Titan มีรูปแบบการระบายความร้อนที่มาพร้อมกับ สี่ พัดลมนะครับ สี่ ตัวนะฮะพัดลม สี่ ตัว <laughs> และ heat pipe นะครับ เจ็ด เส้นด้วยกัน รวมถึงช่องระบายอากาศ หก ช่อง จัดเต็มมาก พร้อมกับในเรื่องของเขาเรียกว่าแผ่นนำความร้อนรูปแบบใหม่นะครับเขาใช้ในรูปแบบ phase change นะครับ thermal paste นะฮะ ไม่ใช่ซิลิโคนปกติแล้ว เป็นลักษณะแผ่นนะฮะ ซึ่งก็จะช่วยการระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ มีสกรูน็อตที่สามารถขัดแล้วก็ถึงการอัปเกรดได้เลยเช่นกันนะครับ ในฝั่งของตรงนี้จะมีสติกเกอร์นะครับ เป็น Windows สิบเอ็ด ในเวอร์ชัน สิบเอ็ด Pro มาให้ คุณไม่ต้องห่วงนะฮะ ในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของการใช้งานตัวนี้จัดเต็มข้อแน่นอนนะฮะ นอกเหนือจากนี้ครับบริเวณด้านขวามือก็จะเป็นโอ้โหช่องเชื่อมต่อนะฮะต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ให้มาแบบไม่กักเลยคือช่องเชื่อมต่อนะครับแน่นอนครับไล่มาตั้งแต่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type A นะครับ มี Thunderbolt นะฮะนี่ฮะมาประกบคู่กันสองช่องตรงนี้ โคตรเจ๋งอะ Thunderbolt คู่นะครับ ถัดมาครับเป็น Mini DisplayPort อีกหนึ่งช่องตรงนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ มาอีกหนึ่งนะครับและ Gigabit LAN ที่เป็น LAN สองจุด ห้า จี ให้การถ่ายโอนข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเลยรวมถึงมีช่องระบายความร้อนบริเวณด้านขวาตรงนี้ด้วยและนะครับบริเวณด้านซ้ายมือ นี่ฮะ มากันแบบอัดแน่นมากด้านซ้ายมือครับ มี ยู เอส บี นะครับมาอีกสองช่องด้วยกันเป็น ยู เอส บี มาตรฐานเดียวกันก็คือ สามจุดสองคูณสอง นะครับให้การถ่ายโอนข้อมูล สิบ กิกะบิตนะฮะด้านนี้เป็นช่องเชื่อมต่อชาร์จไฟไม่ใช่แบบกลมแล้วซึ่งข้อดีของการใช้แบบแบนแบบนี้นะครับก็จะทำให้ตัวเครื่องบางลงเพราะแบบกลมเนี่ยทำเครื่องหนาเนาะอ่ามี เอส ดี card reader ตรงนี้นะครับแน่นอนว่าตัวนี้จะเป็นตัว เอส ดี card reader ไซส์ใหญ่นะฮะไม่ใช่ไมโครนะฮะมีไซส์ใหญ่มาให้มี audio jack นะครับซึ่งก็จะเป็นตัว audio boost ด้วยฟีเจอร์ตามมาตรฐานของ เอ็ม เอส ไอ เลย นอกเหนือจากนี้นะครับต้องบอกว่าพอร์ตเชื่อมต่อเยอะใช่ไหมแต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าการที่ใส่ตัว cooling เอาไว้ด้านหลังตรงนี้ มันจะทำให้พอร์ตต้องไปเทด้านข้างนะครับ ซึ่ง เอ็ม เอส ไอ ก็เลือกที่จะเทพอร์ตมาด้านขวาทำไมทำไมถึงต้องเทด้านขวาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามข้อสงสัยของผมอยู่นะฮะพอสมควรทีเดียวเพราะว่าเราได้เห็นโน้ตบุ๊กหลายๆตัวนะครับในปัจจุบันขยับพอร์ตไปไว้ด้านซ้ายหมดแล้วนะครับโอเคแหละการใช้งานต่างๆอาจจะไม่ใช่ปัญหาอะไรมากนักแต่เนี่ยอย่าลืมว่าสมมติว่าคุณเสียบเมาส์อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย แวบเข้าไป คุณเสียบเมาส์แบบนี้หรือคุณจะใช้เมาส์ไร้สายก็ตามนะครับแล้วคุณวางเครื่องเนี่ยอยู่แบบนี้ใกล้ๆใกล้ๆกับตัวเครื่องซึ่งปกติก็จะเป็นการวางมือการวางแขนอะไรกันอยู่แล้วเนี่ย แล้วถ้าเราไปเสียบพวก เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ Thunderbolt อะไรแบบนี้นะครับบางทีมันก็อาจจะมาเกะกะได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาไว้ด้านขวานะจริงๆมันน่าจะต้องอยู่ด้านซ้ายจะดีกว่านะครับแต่ก็คงมี point ของเขานะผมเชื่อว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ด้านในแน่ๆนะครับเพราะว่าเรื่องของการระบายความร้อนที่บางลงก็ทำให้มันต้องขยายนะครับการระบายความร้อนออกข้างมากขึ้นนะฮะทำให้การระบายความร้อนแบนมากขึ้นแล้วก็ตัดพอร์ตด้านหลังดังนั้นคงไม่มีทางเลือกแล้วนะฮะดังนั้นพอร์ตมันก็เลยมาอยู่ด้านขวาตรงนี้แหละ ก็เข้าใจเข้าใจได้นะแต่ขัดใจนิดนึงตรงนี้แหละนะฮะอ่ะ ถัดไล่มานะครับเรามาดูบริเวณด้านในของตัวเครื่องกันบ้างเปิดหน้าจอออกมาอันนี้ให้ดูกันก่อนดีกว่านี่ เห็นอะไรไหมฮะ ที่อาจจะแปลกตานิดหนึ่ง ด้านหลังตรงนี้จะมี space ค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านนี้เป็นที่อยู่ของตัวชุดระบายความร้อนเกือบจะทั้งหมดอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ หน้าจอเขาก็จะเถิบมาทำให้ข้อดีเลยคือคีย์บอร์ดครับ ไม่ร้อนฮะ เวลาใช้งานเนี่ย การวางมือเราจะอยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหม แล้วโน้ตบุ๊กหลาย ๆ ตัวนะครับ ตัวแผง heatsink อ่ะมันจะอยู่ใต้คีย์บอร์ด แต่ตัวนี้มันเถิบออกไปทำให้ experience ในการใช้งานมันดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือข้อดีของเขาในส่วนนี้เลยนะ เข้ามาดูด้านในกันบ้างนะครับ เวลาเปิดหน้าจอนะครับ ก็จะเปิดได้ลักษณะประมาณนี้นะฮะนี่อันนี้ผมใช้แท่นวางนะครับ เสริมความสูงขึ้นมา หน้าจอนะครับ หน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วอ่าไซส์นะครับ ใช้แทน พี ซี ได้สบายๆเลย อัตราส่วนนะครับเป็น สิบหกต่อ เก้า ความละเอียดของจอถือว่าดีมาก ใช้มาในรูปแบบ สี่ เค ทำให้เรื่องความหนาแน่นของพิกเซลนี่แน่นอนมากนะครับ ดีมากๆเลย แล้วก็จะมีในฝั่งของตัว refresh rate นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ ดีกว่าจอ โฟร์ เค หลาย ๆ ตัวที่เคยสัมผัสมานะ เพราะส่วนใหญ่ โฟร์ เค ก็จะเป็นในรูปแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์มันไม่ลื่นไง แต่ โฟร์ เค ตัวนี้คือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย แล้วก็ในเรื่องของขอบเขตสีถือว่าเดือดมากนะครับ ขอบเขตสีในรูปแบบภาพยนตร์อย่าง ดี ซี ไอ พี สาม เนี่ยจะอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม เลย รวมถึงขอบเขตสีในรูปแบบ Adobe อาร์ จี บี นะครับ อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะดังนั้นสีสันของตัวจอคมชัดสวยงามเปล่งสีออกมาได้ถูกใจแน่นอนนะครับ ในฝั่งของด้านบนนะครับก็จะมีกล้องเว็บแคมตรงนี้นะครับเป็น ไอ อาร์ Camera นะฮะแล้วก็จะเป็นเว็บแคมแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับพร้อมไมโครโฟน แน่นอนว่าใช้ stream ได้ใช้นะครับคุย conference ต่างๆ ได้สบายๆเลย ขอบจอบางเฉียบเลยนะฮะ ดีนะเนี่ย ขอบจอบางทำให้ตัวเครื่องเล็กลงด้วยนะครับ ไล่ลงมาฮะ คุณก็ได้เจอกับตัวโลโก้ของเขานะครับ เป็น เอ็ม เอส ไอ แบบนี้นะครับ ลืมแจ้งไปนิดนึงนะ ตัวจอเป็น ไอ พี เอส นะครับ ในฝั่งของบริเวณที่พักมือรอบๆตัวเครื่องนะครับ นี่ฮะ มาในแบบอลังการมากๆเลยนะฮะ ไฟที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟ อาร์ จี บี แบบ Per Key นะฮะ ดังนั้นสีสันของเขาสวยงามจัดจ้านมาก แล้วก็แน่นอนครับ ไฟได้ collaboration กับทาง SteelSeries และ Switch ที่เขาใช้ เขาเลือกเป็น Cherry เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ เป็นโน้ตบุ๊กในไม่กี่ตัวเท่านั้นนะฮะ ที่ใช้ตัว Switch ในรูปแบบ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ เป็น Mechanical นะครับ กดมันแน่นอนแหละ ไฟก็ปรับแต่งได้นะครับ ผ่านตัวซอฟต์แวร์นะฮะ เอ็ม เอส ไอ Center นั่นเองนะฮะ สีโคตรแจ่มเลย คีย์ลัดต่างๆก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้สวยงามมากนะครับ มีในส่วนของตัวปุ่มลูกศรนะครับบริเวณด้านนี้ แล้วก็จะมีตัวปุ่มตัวเลขนะครับ ไซส์อาจจะเล็กกว่าตัวปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี อยู่เล็กน้อยนะครับ อันนี้เสียดายนิดนึงนะทำไซส์ใหญ่มาเลยให้เท่ากันไปเลยนะฮะ บริเวณด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นลำโพงนะครับที่เขาใส่มาให้แบบจุกๆครับ มีลำโพงพร้อมซับวูเฟอร์นะครับลำโพงเป็น สอง วัตต์ สอง ตัวซับวูเฟอร์ก็เป็น สอง วัตต์อีก สอง ตัวด้วยกัน ระบบเสียง Dynaudio นะครับ ในฝั่งของสเปคต่างๆนะครับ เครื่องนี้ครับ นอกเหนือจาก ซี พี ยู ที่เราพูดถึงกันไป นั่นก็คือ Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ ที่เป็นแบบ Hybrid ซี พี ยู แล้วนะ เรียกว่า ซี พี ยู ตัวนี้แรงมากๆ ในการทำงานในการสตรีมในการตัดต่อนะครับ เขายังมีในฝั่งของตัวการ์ดจอกราฟิกการ์ดก็คือ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ ซึ่งก็จะมีสติกเกอร์แปะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ Ti ตัวนี้มีฟังก์ชันและฟีเจอร์ MUX Switch นะครับทำให้คุณสามารถใช้การ์ดจอแยกหรือ Discrete Graphic นะครับ แยกออกมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ iGPU นะครับ บางทีเราเล่นเกมเนาะใช้ Discrete Graphic เนี่ยจะทำให้frame rate มันนิ่งขึ้น มันเนียนตาขึ้นนะครับ ตรงนี้ถือเป็นข้อดีเลย สามารถปรับแต่งได้ หรือจะให้ตัว เอ ไอ ในตัวเครื่องจัดสรรให้ก็ได้เช่นกันผ่านตัว Smart Priority นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในเรื่องของ RAM โหดมากนะฮะ ตัวนี้เขาจะใช้ RAM ในรูปแบบ DDR ห้า มาด้วยกัน สอง แถวนะครับ ไม่ใช่รถ สอง แถว แต่เป็น RAM แบบ สอง แถวนะครับ แถวละ สามสิบสองกิกะไบต์คูณ สอง รวมเป็น หกสิบสี่กิกะไบต์ที่สำคัญที่สุด แรมอัปเกรดเพิ่มเติมได้สูงสุดถึง สี่ แถวด้วยกัน เป็นโน้ตบุ๊กไม่กี่ตัวในโลกนี้ที่ทำได้แบบนี้นะครับ ใส่แรม สี่ แถวได้ ดังนั้นอัปเกรดเพิ่มเติมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ก็ได้เช่นกันนะฮะ เหมาะสำหรับคนที่เอาไปทำงานตัดต่ออย่าง สี่ เค แปด เค มาก ๆ แบบ Portable ได้เลยนะฮะ SSD ใส่มาให้ สอง เทราไบต์คิดดูดิฮะ โน้ตบุ๊ก SSD สอง เทนะครับ แบบ PCIe Gen โฟร์ และที่สำคัญที่สุดอัปเกรด SSD ได้ถึง สี่ สล็อตด้วยกัน แรม สี่ แถว SSD สี่ แถว โอ้โห สุดมากนะครับ ฟากฝั่งของตัว Windows ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ เป็น Windows สิบเอ็ด Pro เนาะมาในฝั่งของแบตเตอรี่ครับ ใช้แบตเตอรี่เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า วัตต์อาวนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวๆ ทำงานดูหนังฟังเพลงชิลๆเลยที่สำคัญที่สุด บางกรณีเราพกออกไปเพื่อที่จะใช้งานธรรมดาทั่วไป ไม่ได้เล่นเกมมากมายอะไรนักนะครับ คุณสามารถใช้อะแดปเตอร์ พี ดี Charge หกสิบห้า วัตต์หรือ หนึ่งร้อย วัตต์ เชื่อมต่อผ่านตัว Thunderbolt เพื่อใช้งานทั่วไปได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องพกก้อนอิฐตัวนี้ไปนะฮะ <laughs> ตัวนี้มันหนักไปหน่อย ผมว่าเหมาะกับ station มากกว่านะครับ แต่ถ้าพกพาไว้นอกสถานที่แนะนำ พี ดี Charge สักตัวจะช่วยได้นะครับ นอกเหนือจากนี้ครับตัวโน้ตบุ๊กเองเนี่ยก็มีดีไซน์ที่สวยสดงดงามมากๆ แล้วก็ไฟด้านหลังนะครับ ให้ดูกันตรงนี้ อาร์ จี บี นะครับ อย่างที่เราแจ้งไปในช่วงต้นเป็น อาร์ จี บี เลย นี่เป็นตัวไฟนะครับ ที่เขาชื่อว่าตัว Panoramic นะฮะ Aurora บริเวณด้านหลังตรงนี้ แล้วก็บริเวณโลโก้ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น อาร์ จี บี เช่นกัน ขอบด้านหน้าไม่มีไฟแต่จะเป็นด้านหลังแทน โชว์แบบเท่ๆเลย กรณีที่เราเอาไปใช้งานนอกสถานที่ตรงนี้จะเด่นแล้วก็สะดุดตามากๆนะครับ รวมถึงด้านนี้ มีไฟด้วยเช่นกันนะครับ นี่ฮะซ่อนอยู่ตรงนี้ มีแบบกิมมิคอะไรต่างๆเยอะมากนะครับ นี่คือในฝั่งของ จี ที เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ Titan เนาะก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทที่ให้อะไรมาเยอะมาก แต่อย่าเพิ่งใจเย็นๆ เดี๋ยวเรามีในเรื่องของการทดลองเล่นเกมกัน เราจะลองเล่นในรูปแบบ โฟร์ เค ให้ดูกันดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงทั้งเรื่องของความแรง ทั้งในเรื่องของความลื่น และที่สำคัญที่สุดอุณหภูมิ ที่เขาใส่ตัว Cooler Boost Titan มาจะเจ๋งแค่ไหนกับโน้ตบุ๊กราคา แสนเจ็ดหมื่น ตามไปดูกันเลยครับ
Face off against the Outland's most dangerous adversaries as you work to survive with the all-new Hunted Battle Pass.
I don't fear anything. Can you say the same? Adapt or die. That's nature for you.
Danger can come from anywhere, so gear up with an array of survival-themed cosmetics.
Some animals crawl off, crawl off to die alone. But what a pity it would be to not witness this.
Stay out of sight as you track down the competition with veteran Voyager Wraith and ensnare your prey with the Lucky Draw Wingman.
See you in the next dimension.
Lure in your enemies as Field Research Caustic.
My intelligence should not be underestimated.
And add another trophy to the wall.
เป็นไงบ้างสำหรับเจ้า จี ที เจ็ดสิบเจ็ด Notebook ที่ดีที่สุดจาก เอ็ม เอส ไอ ราคา แสนเจ็ด คุ้มไหมฮะ ในมุมมองเพื่อนๆ อยากฟังคอมเมนต์ คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยก็แล้วกันนะครับ ส่วนในมุมมองของ ADBIG เองนั้น แสนเจ็ด คุ้มไหม แน่นอนมันก็ตามราคานะครับ ราคาแบบนี้มันก็ได้ประสิทธิภาพแบบนี้กลับมานะครับ ซึ่งมันก็จะมีข้อแตกต่างอยู่นะ ถ้าเทียบกับในฝั่งของ พี ซี นะครับถ้า พี ซี แสนเจ็ด มันก็จะได้สเปคอีกแบบหนึ่ง ได้หน้าจอใหญ่ๆ เบิ่มๆ อุปกรณ์ gaming gear ครบ แต่ถ้ามองกลับกันในเรื่องของ gaming Notebook นะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้จาก Gaming Notebook คือคุณพกพาไปไหนมาไหนได้ สะดวกสบาย น้ำหนัก โอเคแหละ ตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เบามากนัก แต่อย่าลืมนะครับว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว หน้าจอ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ที่มาพร้อมกับสเปคในระดับ High-End ระดับแบบบ้าพลังมาก ๆ ทั้งจาก ซี พี ยู ไอ เก้า รหัส เอช เอ็กซ์ แรม หกสิบสี่ กิกะไบต์ DDR ห้า แล้วก็การ์ดจอ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะ มันโหดมากนะ ในแง่ของสเปค คุณคงไม่แบก พี ซี เครื่องใหญ่เครื่องโต ต่อให้เป็น ไอ ที เอ็กซ์ ก็ตามทีหรอก รวมถึงหน้าจอด้วยนะครับ ในรูปแบบ สี่ เค แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แบบนี้ แน่นอนมันแบกยากให้เป็น พี ซี แต่ตัวนี้มันจะไปกับคุณได้ทุกที่นะครับ และที่สำคัญที่สุด เจ้าตัวนี้มันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน มันเหมาะสำหรับคนมีเงิน แล้วก็ต้องมีเงินมากด้วยนะ <laughs> นะครับแล้วก็แน่นอนแหละนะครับมันออกแบบมาให้สำหรับคนที่มีกำลังนะครับถ้าเราอยู่ในระดับกลางโน้ตบุ๊กในช่วง สามสี่ หมื่นของ เอ็ม เอส ไอ เองก็มีให้เลือกอีกหลากหลายตัวเราใช้ตามอัตภาพของเราดีกว่าใช้ตามเงินที่เรามีดีกว่านะครับส่วนตัวนี้นะครับมันมาครบกับในทุกมิติเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากๆคือความหนึบของแป้นพิมพ์เดี๋ยว ADBIG จะลองให้ฟังเสียงแป้นพิมพ์ดูกันแล้วก็ จะบอก feeling กันนิดนึงแล้วกันนะครับว่า ตัวแป้นพิมพ์ของมันนั้น พิมพ์มันมากนะฮะมันหนึบจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองพิมพ์มาดูนะ นี่ฮะ อ๋อ แม่คือต้องบอกว่าแป้นพิมพ์ของเขานะครับมันเป็นแป้นพิมพ์ที่ใช้ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ นะครับดังนั้นเหนือสิ่งอื่นใดเลยความสนุกของมันนะฮะพิมพ์ได้มันมากแล้วมันจะมีความหนึบแบบเวลากดลงไปมันจะมีหนึบๆนิดนึงต้องไปลองฮะมันจะมีความหนึบในแง่ของการพิมพ์ทำให้พิมพ์มันมากขึ้นแล้วก็เด้งรับกับนิ้วมากๆเลยนะฮะถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ออกแบบมาได้ค่อนข้าง perfect นะฮะแน่นอนแหละมันต้อง perfect อยู่แล้วแสนกว่าบาทนะครับแต่ถามว่ามันมีข้อสังเกตไหมที่ ADBIG อาจจะไม่ชอบหรืออยากให้มันปรับปรุงมีนะหนึ่งเลยพอร์ตครับผมเน้นย้ำตลอดพอร์ตถ้าเป็นพวก เอช ดี เอ็ม ไอ หรือพอร์ตที่มันใช้บ่อยๆอ่ะไม่ควรอยู่ด้านขวามือเพราะมันจะติดมันเป็นโน้ตบุ๊กอ่ะบางทีเราต้องต่อเมาส์นะครับมือขวาเนี่ยมันอาจจะไประเกะระกะเรื่องของสายได้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ซึ่งส่วนตัวนะถ้าเราไม่ได้แบบต่อจอแยกต่ออุปกรณ์อะไรเยอะแยะมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์แล้วมันอยู่ด้านขวามันก็จะระเกะระกะได้แต่มันก็มีวิธีแก้ตรงที่เราต่อคีย์บอร์ดแยกเมาส์แยกมันก็พอช่วยได้ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับในมุมมองของ ADBIG เองที่อาจจะขัดใจนิดนึงนะครับแต่โดยรวมๆกับราคาขนาดนี้สเปคขนาดนี้ความเย็นระดับนี้แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น Fingerprint Scanner กล้อง ไอ อาร์ หน้าจอสเปค โคตร perfect เลยถ้าถามว่าอยากได้ไหมบอกเลยว่าโคตรอยากได้แม่งดีจริงๆนะครับแล้วส่วนตัวผมนะ ผมมีเครื่องให้น้องสาวใช้นะครับเป็น จี ที ตอนนั้นน่าจะเป็น จี ที เจ็ดสิบหก นี่แหละมั้งทุกวันนี้ยังดีอยู่เลยตอนนั้นใช้เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ทุกวันนี้ ยังเล่น The Sims สี่ อยู่เลยนะฮะ <laughs> เอากับเขาสิต้องบอกว่าตัวนี้นะครับกับราคามันก็ถือว่าสมเหตุสมผลกันนะครับยิ่งวัสดุด้านหลังด้วยที่เป็นนี่อลูมิเนียมแบบยิงทรายงานสัมผัสเนียนตา feeling เนียนใจมากๆก็ลองดูก็แล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสาย high-end คนมีกำลังทรัพย์นะฮะตอนนี้ตอบโจทย์แน่ๆแหละนะลองดูกันก็แล้วกันหรือจะไปสัมผัสตัวจริงดูกันก่อนก็ได้เนาะเขามีโชว์แต่ลองติดต่อทาง เอ็ม เอส ไอ ดูกันแล้วกันว่ามีโชว์ที่ไหนอย่างไรนะครับเพราะเจ้าเนี่ยราคาสูงมากแล้วก็มีเข้ามาขายไม่มากนักหรอกบอกได้เลยว่าเป็น limited แล้วก็มีไม่กี่คนครับที่จะเป็นเจ้าของมันได้ซึ่งนี่ก็คือ เอ็ม เอส ไอ Titan จี ที เจ็ดสิบเจ็ด นะครับโน้ตบุ๊กที่ดีที่สุดที่แรงที่สุดแต่อาจจะไม่เบาเท่าไหร่สุดเทพเลยจากปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ ที่เอื้อเฟื้อนะครับโน้ตบุ๊กเทพๆแบบนี้มาให้ได้ลองกัน ส่วนตัวชอบมากๆครับสำหรับเจ้าตัวนี้แต่ว่าวาสนาคงไม่ถึงอ่ะ <laughs> ใครจะจัดก็จัดกันเลยแล้วอย่าลืมมาอวดกันด้วยนะครับ วันนี้ADBIG ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ ที่เอื้อเฟื้อโน้ตบุ๊กเทพๆแบบนี้มาให้ได้ลองกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ